เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova กับ Legends of Runeterra ใน Deck Guide part ที่ สาม ก็เป็นปกติทั่วไปอยู่แล้วครับที่ในแต่ละสัปดาห์ผมก็จะได้รางวัลจาก Weekly Wall และผมก็ต้องมาจัด deck เพื่อทำเป็น Deck Guide นะ ซึ่งแน่นอนว่า deck แต่ละ deck ที่ผมทำเป็น Deck Guide เนี่ยนี่คือ deck ทั้งหมดที่ผมมีนะบอกเลยว่าเป็น deck ที่ผมจัดแล้วก็ผมใช้จริงๆ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็น deck ที่ คือก็นะถึงถึงว่าจะเห็นว่าผมเติมก็เถอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใช้กับพวกของ customize นะฮะก็คือของตกแต่งไม่ได้ใช้กับพวกการ์ดเลยทำให้ Deck Guide ผมเนี่ยกว่าจะมาทีนี่ก็ค่อนข้างจะนานนะ ก็คือ เหตุผลที่ผมได้ Deck Guide มามาในแต่ละ part เนี่ยก็คือไอ้ Weekly Vault อย่างเดียวเลยนั่นแหละ ถ้าเกิดมันถึงขั้นต้องแบบอัพจนหนทางจริงๆอาจจะต้องมาเติมเพื่อ อืม นั่นแหละ แต่เราเราจะยังไม่ถึงเราจะยังไม่ถึงเรื่องนั้นนะ เราจะมาประชาสัมพันธ์กันก่อนครับ สืบเนื่องมาจากในคลิปเหตุใดถึงยัง A tier ใน ส่วนของพวก deck สี่ deck สุดท้ายนั่นแหละผมก็ได้มาบอกนะว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมนั้นสามารถจัดหาให้ทุกท่านได้ แล้วก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งครับที่อยากให้ผมนั้นจัดงานแข่งกับ เอ่อไม่ไม่ใช่สิ เรียกว่าสุ่มแข่งกับเหล่าแฟนคลับนะ ซึ่งแน่นอนครับผมจัดให้ได้ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่มาก ดังนั้นผมจะขึ้นชื่อ Riot Account ของผมไว้ตรงกลางจอนะ แล้วก็จะมี Hashtag อยู่ ใกล้ๆกัน ก็ถ้าเกิดใครนั้นสนใจก็สามารถ add เพื่อนผมมาได้ และเมื่อใดก็ตามที่ผมนั้นเข้าเกมและท่านผู้ชมนั้นอยากจะแข่งกับผม ให้ทำการ challenge ผมแล้วก็หรือทักผมก่อนก็ได้ จะทักในเกมหรือว่าจะทักใน เฟซบุ๊กก็ได้นะ ผมมีเพจอยู่ก็สามารถไปติดตามเพจกันได้นะครับ ขายของโคตรเก่ง อ่ะแต่ช่างมันเถอะ ถ้าเกิดใครนั้นสนใจอยากจะแข่งกับผมก็สามารถทักมาใน Facebook หรือว่าทักมาในตัวของ เนี่ยครับ Riot เนี่ยได้เลย สามารถทักมาแล้วก็ถ้าเกิดผมนั้นสะดวกผมก็จะกด challenge ไปหรือว่ากด challenge มาผมก็โอเคนะ ซึ่งในการ challenge ผมในแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าเกิดผมนั้นสามารถอัดวิดีโอหรือว่าผมนั้นสามารถ เผยแพร่ภาพได้เนี่ย ผมอาจจะ ทำเป็นช่วงของ Deck Guide หรือว่าช่วงของ Analyze ไปอีกนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับประชาสัมพันธ์ในรอบนี้ เอาละ intro จบแล้ว มาพูดถึงเนื้อหาหลักของเรากันเลย สำหรับในวันนี้ครับ Deck Guide ที่ผมจะเอามา guide เนี่ย deck ที่ผมจะเอามา guide ดี Deck Guide ที่จะเอามาไกด์คืออะไร deck ที่ผม deck ที่ผมจะเอามาไกด์เนี่ยคือ deck ที่แชมเปี้ยนคนแรกของโลกในงาน Legends of Runeterra Twist Rival ได้ใช้ในการแข่งรอบสุดท้าย นั่นคือ deck นี้ครับ Deck นี้จริงๆมีชื่อว่า Swain ที เอฟ นะ แต่ว่าขอเปลี่ยนชื่อเป็น Noxus Rise Again แล้วกัน ซึ่ง deck นี้ครับเป็น deck ของคุณ DogDog ที่สู้กับสวิมในรอบสุดท้ายแล้วก็เก็บชัยชนะมาด้วย deck นี้นะ ซึ่งตัวของ deck นี้ครับผมเคยบอกในช่วงของเหตุใดถึงยังเป็น A tier เนี่ยว่า deck ตัวนี้อยู่ในส่วนของ A tier deck ที เอฟ Swain เนี่ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นก็สามารถไปติดตามได้นะครับในคลิปคลิปนั้นเลย แต่ในวันนี้ครับ เหตุใด deck นี้ถึงกลายเป็น deck ที่ทำให้แชมป์โลกคนแรกอย่าง DogDog เนี่ยชนะการแข่ง มาดูกันดีกว่า list นี้คือ list ที่ไม่ใช่ list ของ Mobalytics นะ เป็น list ที่ทาง DogDog นั้นจัดขึ้นมาใหม่ สำหรับสำหรับ deck code นี่อยู่ที่ description ด้านล่างนะ รวมถึงช่องทางการติดตามคุณ DogDog เนี่ยก็มีอยู่เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดใครสนใจนี่ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะ มาคุยถึงเรื่องความเก่งของ deck นี้ก่อน deck นี้นะครับ เปลี่ยนเรื่องการ tempo board ในช่วงแรก เปลี่ยนเป็นการทำให้ Swain นั้น level up ได้ง่ายที่สุด คือในตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดเรานั้นไปดูใน list เก่า หรือว่า list เดิมของ deck เนี้ย เขาจะไม่ใส่ Spider House นะครับ เขาจะไม่มี Spider House เขาจะไม่มี Arkanoid Sentry Arkanoid Sentry จะเปลี่ยนเป็นตัวอย่างชื่ออะไรนะ Petty Officer ซึ่งไอตัวของ Petty Officer เนี่ยไว้คอย Summon Powder Keg คือใน list เก่ามันจะเน้นเรื่องการ Summon Powder Keg แล้วก็ทำ damage หลาย ๆ แบบใส่อีกฝ่าย แต่ list ของ Dog Dog จะเน้นเรื่องการอยู่รอดในช่วงต้นเกม และพยายาม stun แล้วก็คุมบอร์ดอีกฝ่ายในช่วงต้นเกม ทำให้มีการใส่ Spider House แล้วก็ตัวของ Arkanoid Sentry มาแทนในส่วนของพวกการ์ดเรียกถังทั้งหลายนะ โดยเสริมความแกร่งครับกับ Twisted Fate แล้วก็ Swain ซึ่ง Twisted Fate นี้ถ้าเกิดใครมีไม่ครบ สาม ใบก็ไม่ต้องก็ได้นะ ใส่แค่ สอง ใบก็พอครับ จากประสบการณ์ที่ผมไปเล่นมา แต่ว่า Swain เนี่ยแนะนำให้ใส่ครบ สาม ใบ เพราะว่า Win Condition ของ deck นี้อยู่ที่ Swain เลย อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยขออภัยด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่เวลาเปิดปิดประตูทีก็จะมีเสียงเป็นประมาณเสียงพายุนะฮะ เอาล่ะช่างมาเถอะ ทีนี้เนี่ยถือว่า Win Condition อยู่ที่ Swain และ deck นี้ก็ใช้แชมเปี้ยนหกคน มันคือ deck แรกของ deck guide นะที่ผมต้องใช้เงินจ่ายไปเยอะที่สุด deck นี้เป็น deck ที่แพงมากครับ สามหมื่นหนึ่งร้อย shard คือมันคือลองลองเทียบกับ deck เก่าๆ Eat Powder มันอาจจะแพงที่ตัวของแชมเปี้ยนสามคนก็จริง แต่การ์ด Epic ก็มีแค่ใบเดียว คือไอ้ Riptide Rex มีแค่สองใบอะมีแค่สองใบคือ Riptide Rex สองตัว แต่ว่าในส่วนของ Nox อ่า Noxus Will Rise Again เลยว่า เราเรียกว่า ที เอฟ Swain แล้วกันเนาะ แต่ในส่วนของ deck ที เอฟ Swain เนี่ย ใช้การ์ด Epic ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช้ Epic ถึง เจ็ด ใบ อ่ะ คณิตคิดเร็วครับ สิบสองคูณเจ็ด ได้เท่าไหร่ ก็คูณไป ไปบวกกับ หมื่นแปดพัน ของ ที เอฟ กับ Swain ก็อันนี้นี่ก็ สองหมื่น แล้ว แล้วก็ยังมีการ์ดยิบย่อยอีกครับ ทีนี้ก็ สามหมื่นหนึ่งร้อย ก็คือ ก็คือแพงมากอะ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดใครนั้นไม่มีเลเวทานครบ สาม ใบ ไม่มีแซปสไปฟินครบ สาม ใบ ก็ไม่ต้องใส่มาก็ได้ ถ้าเกิดไม่ใส่ตัวของแซปสไปฟินเนี่ย ก็แนะนำนะครับว่าไร่สีที่ใส่ได้แทนเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวของเอาเป็นลิปไทก็ได้ เอาจริงๆนะลิปไทก็ได้ แต่ว่า Yordle Gifter อันนี้น่าจะเข้าอยู่ หรือแม้แต่ถ้าเกิดอยากใส่ใบอื่นแทนเลเวทานนะลิปไทเล็กก็ใส่ได้ครับ หรือว่า ถ้าเกิดมีกัปตันฟาวรอนก็ใส่ได้เหมือนกัน ที่ใส่เลเวนทานมาเนี่ย เพราะว่าต้องใช้โจสเวน เนื่องจากสเวนเป็น win condition หลักเนาะ แล้วก็ ส่วนอื่นของ deck นี้ความเก่งในส่วนอื่นของ deck นี้นะ คือการที่ deck นี้มีการเคลียร์ตัวใหญ่ค่อนข้างสูงครับ คือเคลียร์ตัวเล็กก็ได้จาก Make It Rain แต่ว่าถ้าเกิดเรานั้นไม่มี Make It Rain เราก็ยังมีการ์ดอย่าง Noxian Favor หรือว่า Leonard Fox ในวันนี้นะ คือ gameplay ที่ผมอัดก่อนที่ผมจะมาทำ intro เนี่ย ผมบอกเลยว่า Leonard Fox นั้นจำเป็นมากๆ แล้วก็ มีการ์ดอย่าง Noxian Guillotine อ๋อใช่ ไอ้ Noxian Guillotine เนี่ย ถ้าเกิดใครใครมีแค่ใบเดียวก็ใส่แค่ใบเดียวก็ได้นะ มันก็ไม่ได้มี มันก็มี Impact ต่อเกมแหละ แต่ว่าใส่แค่ใบเดียวนี่ก็ไม่น่าเสียหายอะไรนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในช่วงต้น อย่างที่ผมบอกวิธีการชนะของ deck นี้คือต้องให้สเวนนั้น level up อย่างรวดเร็ว แล้วก็ชิงความได้เปรียบจากการ stun stun แล้วก็ถ้าเกิดมีสเวนกับเลเวทานอยู่สนามพร้อมกันเนี่ย โอกาสชนะของเรานั้นสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเคครับ ประมาณนี้ก่อน ถ้าเกิดพูดไปยาวกว่านี้ในช่วงท้ายนี่มันจะจะจะสั้นมาก โอเคครับ ไปรับชม gameplay กันเลย เรียกได้ว่าไม่ได้เคลื่อน โถโถโถ deck นี้เล่นยากจริงครับ และครั้งนี้เจอกับ แอช กับบรอมฮะ น่าจะเป็น Frostbite เนาะ น่าจะเป็นสาย Frostbite control หน่อยๆ มีไอโอเนียมาด้วย น่า น่ากลัวอยู่ เอาละ มือเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดมือเป็นอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะเก็บ Deadweight Deckhand ไว้ตัวหนึ่ง แต่ว่า Dead Hand อะ เอา เอาไว้แน่นอน เผื่อไว้ฝ่ายจะลงตัว ตัวบางๆมาจะได้เคลียร์ได้ เทียบขึ้นมือสองใบฮะ เออ แล้วที่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ตั้งแต่เล่น deck เนี้ยมา ผมไม่เคย ผมไม่เคยได้ตีตาแรกเลย <laughs> มันก็ดูเป็น เป็นข้อดีสำหรับเราเนาะ แต่คน แต่คนไม่อยากตีบ้างไง โอเคครับ ผม ผมไม่ตีเลย ผมมี Dead Hand อยู่ หรือไม่ก็ Noxian Favor ก็ได้ เลเวทานขึ้นไว้อยู่ อ่าทำอย่างนี้ก็ดีครับ ผมมีโอกาสที่ผมจะไม่ต้อง ถึงสมมติว่าผมผมฆ่าตัวนี้ไม่ได้ อย่างน้อยผมก็ ผมก็ไม่เจ็บ โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ เขาลากไปผมก็ไม่เจ็บ แค่นี้ก็พอละ ลงบรอมมาเพิ่ม สเวนมาแล้วฮะ ผมวัดใจไหม ผมควรวัดใจไหมเนี่ย ผมวัดใจได้อยู่ ผมวัดใจเขาอยู่ว่าเขาจะลงตัวอะไรเปล่า ถ้าเกิดเขาลง เขาลงตัวที่มีพลังโจมตีสูงกว่า โอเค ไม่ลง เฮ้ย สเวนขึ้นสองคน อ้าว ทำกันอย่างนี้ เสียก่อน ยอมเสียก่อน ผมมีทางเลือกสองทาง ซึ่ง ยังดีกว่า ผมลงสเวนมา tempo ดีกว่า แต่จะเคลียร์เลยก็ได้นะ อ่าฮะ buff ไป buff เด็กเรื่อยๆ ลงมาจริงด้วย ผมจะ ผ่านไปก่อน เสียงเกมอาจจะเบาหน่อยนะครับ แต่ว่า ผมกลัวว่า เสียงเสียงของผมเองเนี่ยจะเบา ผมเลยต้องลดเสียงเกมให้เบา แล้วค่อยไปไปเพิ่มในโปรแกรมตัดต่อ ผมแยกเสียงของตัวเกมกับเสียงกับเสียงผมจริงๆไม่ได้ โอเค ผมใช้การสตันนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้ให้สเวนผมเนี่ยโจมตีได้โดยตรง เพราะว่าสเวนนั้นมี fearsome นั่นเอง ปัญหาต่อไปคือ ไอ้นี่เป็นเด็ก buff แอชว่ะ แล้วคือตัวแอชโคตรใหญ่
Tell you about Avarosa.
ผมมีอยู่หลายวิธีนะที่จะทำได้ อืม ใช่ ผมมีอยู่หลายวิธีอยู่ เราต้องคิดแล้วว่าเราจะฆ่าแอชหรือว่าเราจะฆ่า จะฆ่าตัวของบรอม ถ้าผมกลัวบอมอ่ะ งั้นผมเลือกทางนี้แล้วกัน ต้องคิดแล้วครับ เอ๊ะเราไม่อ่ะ ผมไม่ยอม ยอมงี้ก่อน ทำงี้ไปก่อน แล้วก็สเวนก็เลยว่าอัพพอดี ทีนี้ ก็จะทำไงต่อ ถ้าผมไม่โลภอะผมใช้สเวนผมใช้สเวนเลเวนัทฟอกไปเลยก็ได้พอสับสเวนเข้าไปอีกสอง turn ผมลงเลเวทานยังไงสเวนก็ขึ้นมือผมอยู่ดี ผมต้องฆ่าแอชอะ ถ้าเกิด บอร์ดเขาไม่มีอะไรเนี่ยผมว่า เกมนี้ผมได้เปรียบอยู่ โอ้โห take heart เลยวะ ทีนี้ เขาใช้ Take Heart มามันก็ น่าตกใจอยู่นะ เพราะไม่มีการทำ damage อื่นแล้ว ผมต้องยอมเสี่ยงอย่างนี้ไหม เขาต้องการสเวนอยู่แล้วครับ ใช่ โอ้ แอสยังไม่ level up แต่ก็เจ็บอยู่อะ ถ้าผมจะฆ่าแอดอะ เพราะผมฆ่าแอดไปจะคุ้มกว่า ฆ่าแอดคุ้มกว่า แล้วพอถึงเวลาสเวนถ้าเกิดถ้าเกิดสเวนขึ้นก่อนเลเวทานเนี่ยคือดีมาก อืมเลเวทานมาสองใบอันนี้นี่คือมือเน่านะ นี่คือมือเน่ามากๆอีกแล้ว บัฟซะโหดเลย ผมเร่งเอาการ์ดจัวก่อนดีกว่า ผมเร่งจัวก่อนเพราะว่า มีโอกาสที่ผมจะได้การ์ดค่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่สักใบ พอลง tempo ลงมากันครับเรานั้นไม่ได้ เพราะเขามีฮาร์ดวินฮาร์ดวินคือการ์ดของ อ่ะถ้าเกิดทำอย่างนี้ ผมเจ็บนิดนึง ไม่นิดหรอกมันก็เจ็บอยู่อะ โอ้สเวนมาตอนนี้ เอาจริงๆผมอยากเล่นอย่างเงี้ยมากกว่า มานาไม่พอเศร้าเลย หวังว่าเขาจะไม่มีการอะไรกินเกียร์นะ เล่นลำบากครับ เจอแบบนี้นี่คือลำบากเลย อ้าว สวย Take Heart ใส่บอมแน่นอน ไม่ใช่
The call of an ice-shrouded world.
งั้นผมเล่นก่อน แอดจูโจสเปล เลมอนนัทฟ็อก อู้ วินเทอร์เทคอยู่ ขอร้อง อย่ามี Take Heart ขอร้อง ขอร้องเลย อย่ามี Take Heart อย่ามี Take Heart สวย โห เสี่ยงมากครับ ยอมไม่ตี ยอมไม่ตี
Ice runs in our veins.
ลง ถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะ ผมลงเลเวทานก่อน ลงเลเวทานมากันก่อนครับ บอลเราคือตัวโคตรใหญ่อะเอ้า เขาใช้ตัวนี้ตีเขาพลาดแล้ว หรือว่ามีฟอร์ดไบน่าจะมีฟอร์ดไบชัดเลย แฮชวิน ไม่แปลก ไม่แปลก ไม่น่าแปลกใจ โอเค เธอหน้าเราจะโดน โดนลิมสตั๊กสตันครับ
Sends chills up my spine.
แต่น้อยเธอนี้ผมก็ได้ได้ลงสเวนอะจริงๆผมควรลงลิปไทเล็กนะ แอดเวลอัพ
My aim is true!
ใช่ผมควรลงลิปไทเล็ก
I will unite the Freljord.
ผมต้องใช้ Discord ใหม่แล้วแหละ ผมเสี่ยงก่อน ผมเสี่ยงแบบนี้ก่อน ไม่โดนแอส โอ้โห เศร้าเลย ดีสุดคือโดนแอสครับ แต่มันแต่มันไม่โดนนี่สิ ผมรวบตีหมดอยู่แล้ว ดีสุดตอนนี้คือรวบตีหมด แค่แอสเลือดลดเนี่ยก็พอ
Target. These are our lands!
เอาทำทำยังไงก็ดีนะ
Bitter cold.
ทำงั้นก็ได้นะ โอเค
Through the ice.
อย่าเป็น Take Heart ครับ ขอร้อง ใน turn หน้าผม stun ได้อยู่แล้ว แต่ว่า กันไว้ก่อน deny วะ ไม่เป็นไร อันมีคำหยาบนะขออภัย โอเค อย่างน้อย turn นี้เขาก็ตีเขาตีผมไม่ได้ เขาตีผมไม่ได้ครับ ความสามารถของสเวนและจะ level up คือถ้าเกิด เขาเห็นเลือดอีกฝ่ายเสีย เสียพลังชีวิตเนี่ย เขาก็จะทำการ stun strongest enemy ที่ back ที่ back row แล้วความสามารถของเลเวทานคือการ deal หนึ่ง damage ใส่ enemy nexus เรียบร้อย โอ้ยลำบากใจมาก เจอ deck นี้ เนี่ย เวลาไม่ได้ถ่าย deck guide ใช่ไหม เอ้ยเวลาไม่ได้ถ่าย analyze เนี่ย เราจะเจอกับเกมที่มันตึงๆครับ โอเค จบกันไปสำหรับเกมนี้ ไปรับชมกันต่อในช่วงหลังนะ ก็หลังจากที่ได้เห็น gameplay ไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็แน่นอน เราเจอกับ deck อย่าง ตัวของ deck บัฟเฟลยอร์ดนะ ซึ่งเป็น deck ที่ต้องใช้ความสามารถของไอตัว สอง สามนะที่ที่มันเป็นตัวปัญหานั่นแหละในการ buff deck ไปเรื่อยๆทำให้ unit ของเขาเนี่ยค่อนข้างตัวใหญ่มากๆ เอาจริงๆมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เขาพลาดนะ คือเขาโลภที่จะทำให้แอสของเขาเนี่ยมีพลังชีวิตน้อยที่สุด เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมมีสเวนเลโอนัทฟ็อกซ์ที่เป็นตัวสเวนอีกตัวหนึ่งที่ผมจั่วได้จากการจั่วปกติทำให้อีกฝ่ายนั้นไม่รู้ว่าผมนั้นมีการ์ดอย่างเลโอนัทฟ็อกซ์นะ โดยรวม deck นี้คือดีครับ แต่ว่าถามว่าเล่นลำบากไหม อยากจะบอกครับว่า deck นี้ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่ามันแพงไม่พอนะ คือ deck นี้มันแพงที่สุดเลย เรียกว่าแพงจัดๆ มัน สามหมื่นหนึ่งร้อย ใช้ epic ตั้งหลายใบอะ ทำให้ deck นี้นะครับมันไม่ค่อยจะเหมาะกับผู้เล่นสายฟรีสักเท่าไหร่ อาจจะต้องใช้เวลาเก็บนานหน่อย แต่ผมยังโชคดีที่ผมมี Twisted Fate แล้วก็สเวนอยู่แล้วทำให้ผมนั้นสามารถจัด deck นี้ได้ ที่เหลือก็แค่ไปหาพวก epic มาใส่เพิ่มแค่นั้นแหละ ที่มันจะลำบากหน่อย แต่ว่า ข้อเสียของ deck นี้ก็คือถ้าเกิดไปเจอกับ deck พวก aggro เนี่ย มันจะค่อนข้างสู้ได้ลำบากครับ คือแม้ว่า deck เนี้ยจะเอาตัวอย่าง Spider House หรือว่าตัวอย่าง Agnoid Sentry มาเนี่ย มันก็ยังน้อยเกินไปนะ แม้ว่าจะมี Make It Rain หรือแม้แต่การ์ดที่ทำ damage ทั้งหลายหรือแม้แต่ stun เนี่ย มันก็ยังไม่พอกับการเจอ burn aggro เพราะว่า หลักๆของ deck เนี้ยคือต้องเล่นในช่วง mid range จนถึง control และเมื่อถึงเวลานั้นก่อนหน้านั้นนะ aggro อาจจะปิดเกมเราได้ก่อน หรือว่าอาจจะมีการ์ดที่สามารถปิดเกมเราได้ก่อน ผมอยากจะบอกมากเลยว่าก่อนที่ผมจะมาทำเป็น deck guide เนี่ย ผมเจอ burn aggro มาเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายเกมเลยที่ผมนั้นเสียเปรียบสุดๆ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดใครนั้นยังกลัว burn aggro อยู่ก็ก็อย่าเพิ่งจัด deck deck นี้ก็ลองไปหา deck อื่นก็ได้ที่น่าจะเหมาะกับการฆ่า burn aggro นะ เอาล่ะสุดท้ายนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะ ในเมื่อเราก็เห็นกันแล้วครับว่า Win Condition ส่วนใหญ่อยู่ที่สเวนจริงๆ ถ้าเกิดสเวนของเรา level up เนี่ย เมื่อกี้รู้สึกในเกมรู้สึกผมจะพูดค้างไปหน่อยมั้ง ก็คือความสามารถของสเวนเนี่ย คือเมื่อเราทำ damage ที่ไม่ได้อยู่จะที่ไม่ได้อยู่ใน combat นะ ใส่ Enemy Nexus ในครั้งใดก็ได้ ทำการ stun strongest enemy ที่อยู่ในแนวหลังของอีกฝ่ายหนึ่งตัว แล้วก็ Nexus Strike ก็คือ deal สาม damage ใส่ทุกอย่างของอีกฝ่ายนั่นแหละ ส่วนตัวของเลเวทานครับ คือความสามารถคือเมื่อลงมาจั่วการ์ดสเวนแล้วก็ทำการ deal หนึ่ง damage ใส่ Enemy Nexus สามครั้ง เมื่อรวมกันแล้วก็คือสเวนนั้นสามารถ stun อีกฝ่ายได้ สาม ตัวในตอนเริ่ม turn นะ มันเลยเป็น deck ที่ค่อนข้างน่ากลัว ถามว่าเล่นคล้ายๆ deck ไหน คล้ายๆกับ True Ice ที่ผมทำในครั้งก่อน True Ice คือการพยายาม Force Bite อีกฝ่ายจนอีกฝ่ายไม่สามารถบล็อกได้จากความสามารถ Level Up ของ Ash แต่ว่าสเวนคือการใช้ตัวของสเวนแล้วก็เลเวทานในการ stun อีกฝ่ายไปเรื่อยๆครับ แต่ก็อย่างที่บอกมันแพ้ aggro แล้วก็ deck อย่าง Deep เนี่ยก็ชนะ deck นี้ได้ เป็น deck ที่ไม่ได้เคาน์เตอร์กัน แต่ก็เป็น deck ที่ถ้าเกิดตัวของ Deep มาเจอกับ deck เนี้ยฝั่งของสเวนเนี่ยอาจจะลำบาก เพราะว่าตัวของ stun เนี่ยมันค่อนข้างจะมีมันมันมีข้อจำกัดครับ ถ้าเกิดถึงในช่วง late game ที่ Deep ตัวใหญ่ๆมาเนี่ยเราลงเลเวทานกับสเวนพร้อมกันไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบอร์ดที่ตามไม่ทันหรือว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายนั้นเล่นพลาดอะไรก็ตามเนี่ย ความได้เปรียบก็จะกลับมาหาทางฝั่งเราได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านรับชมเลย ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน ในครั้งหน้าอาจจะมาทำเป็น deck โปโลนะ เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่ครับ